แล้วก็มัดใจลูกค้าต่างประเทศ ที่เป็นผู้ชายด้วยนะคะ แต่มัดใจการค้านะไม่ใช่มัดใจอย่างอื่นนะ คุณฟังดีๆ และคุณเอาไปใช้ได้เลย ใช้เซรั่มของโค้ชจ้าขอบคุณจ้าเนี่ยเซรั่มอาจินไตฟิตเนสเฟสอยู่ข้างหลังนะคะเซรั่มอยู่ข้างหลังสุดเห็นไหมอาจจะไม่ค่อยเห็นชัดนะอยู่ข้างหลังสุดนะคะเพราะวันนี้กำลังจัดฉากขายน้ำอยู่นั่นเองนะคะ พูดเรื่องฉากวันนี้มีหลายฉากมากที่อยากจะเล่าให้กับทุกคนฟังนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตปัจจุบันนี้ของลูกค้าต่างประเทศเรานะคะทุกคน โอเค เสียงชัดเนาะเสียงชัดเราจะลุยกันเลยนะทุกคนชัดไหมชัดไหมชัดปุ๊บจะลุยปั๊บไปนะ นะคะทุกคนตึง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  ไหลยังไหลยังขึ้นหรือยัง <laughs> โอเคชัดเนาะขอบคุณดอกกุหลาบรัวๆเจ้านะคะขอบคุณดอกกุหลาบรัวๆเจ้าขอบคุณทุกคนเจ้านะคะเนาะโอเค มาเลยนะคะแต่อีฉันน่ะตอนนี้นะระบบเป็นอะไรก็ไม่รู้เครื่องหน้าตัวเองที่ไลฟ์น่ะไม่สามารถอ่านคอมเมนต์ได้ <laughs> ไม่สามารถดูมอนิเตอร์ได้เลยตลกกับเครื่องตัวเองมากเลย